มันเห็ดนี่
ครับ
แบบนี้
เอาบอก
อื้อ
สองห้างข้างใต้
ใส่เข้าไป คนคนคน
ไกลเราเว้ยว่าว่าพ่วง
กินกับเคี้ยตดหมา
มันบ่แม่นบ่
มันสีนี้แม่งต้องดีแดงสิตัวเนาะ
อืองามงามงาม
ข้านเนาะ อืม
สวยสวย
ก้อยหมุนก้อยกินหมุนรถ
ก้อยปลานิลใส่มดแดงน้องเอ้ย
ที่ว่ากินข้าวปลาบ่
ก้อยแบบซอยห่างนี่นี่
ซอยห่างเลย
ไม่ได้ว่าซอยจุ
อย่าบอกเด้อว่ากินข้าวอิ่มแล้วหนาว คือดัง
โอ้สีสันสุดยอดเลย
คือดัง
อืม
ก็ดีละเออ
อื
ต้มเทลงหารถ
อ นี
จังไรเฮา
่ ครับ
เอาตุ้มสวยไม่ต้องใส่มันดอก
ก้อยปลา
อืม
ต้มมัน
มามามา
อืม
มาหากินเราไปตึกปลา
หาข้าวกินแลงดิ ไปส้มหัวหมูเด้อมื้อแลง
ฮะ
ส้มหัวหมูเด้อมื้อแลง
นี่ก็บ่
อืม
ปรากฏว่าเห็นอยู่ไสบุ มันสูงเตี้ย ไม่มีเลาะสายต้นไก่น้ำไหมนี่หาเลาะบ้าง อ้าวเนื้องามตัวเขาจันพาดเนาะ ซอยจุตรงนี้
โลกแล้ว เคี่ยต้นหมา ทำลาบปลา
โอ้ยมดแดงมันหน่อยโพดวะว่ะ
หน่อยอยู่บ่
หน่อยได้ผมมา
ก็ร่างไปเยอะ
เดี๋ยวจะลองเบิ่ง โอ้โหถือกินกับบ่แห้งแล้ว
น้องตัว
อืม
เอามือนี่บักยันไปเลยบักยัน
บ่มา
นี่บักยันก่อน บักยันนี่เนาะ
ครับ
ไปเหรอ
เราไปเนี่ยเรามาบ่ได้ จะไปยกปูนไม่เสียบมือเรา
เอ้า
นี่เงียบหาเข็ม
นี่มัน
ให้งากละมึง
โอ้
เคยพาไปโรงพยาบาลเขาไป
มามื้อนี้มาหาปลา ผมก็เสอะกระเซิง ในหลายอยู่พุ่น ทีมงานอยู่ในหนองพุ่น ฮะเบิ่งปลาผลงานมาเบิ่งผลงานมาเบิ่งผลงานที่เรามาหาปลาครับพี่น้อง นี่หกหกชีวิตด้วยกัน พรานเอก หาปลา เขากำลังจอบบอลอยู่ <laughs> นี่ไปหาเก็บผักถากันพี่น้องผักกระโดนน้ำ บรรยากาศ พี่น้องก็บรรยากาศเออ ก้อยปลาอยู่ให้อยู่หน้าคือเขานี่ ต่อพอมันกำลัง คั่วปลานิ่นสิก้อย คั่นใส่มะแดงแซ่บ
เดี๋ยว
สวยๆเลย
ป่าธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆ
ปรากฏว่าเห็นอยู่ไสบุ มันสูงเตี้ย ไม่มีเลาะสายต้นไก่น้ำไหมนี่หาเลาะบัง อ้าวเนื้องามตัวเอาจำลาดเนาะ ซอยจุตรงนี้
เหมือนรถเห็นดิ
พูดว่า
คนเนี่ยคนไม่อยาก
ขั้นขั้นขั้น
เรื่องตรงนี้เรื่องไม่เคยกินเที่ยวบ่
ขั้นมดแดงพี่น้องขั้นมดแดง
เรื่องเป็นเที่ยวใส่ใต้หมู
เอ๊ะ
นี่ผัก นี่เคี่ยต้นหมา
มันเป็นคนตรงไหน
เคี่ยต้นหมา เคี่ยต้นหมากินกันลาบปลาสุดยอดเลย อืม
อุ้ยบ่กินได้อยู่บ่เจ้า
โลกแล้ว เคี่ยต้นหมา ทำลาบปลา
โอ้ยมดแดงหน่อยโพดวะว่ะ
เกลือใส่ความด้วย
ต้มซิมหรือว่าต้มนี่
เกลือใส่ที่หลัง เกลือใส่มันเป็นน้ำก้อนนี้
ยัง
ใส่ปลาแดงกับมาต้ม
บ่
ใส่
ว่าไป
น้ำปลากับเกียร์ก็พอแล้ว
โอ้ย
นะขั้นดี
เรียนตามมาได้แนวเลย
หัวใส่เข้าไป
มาสิไปอีก
ผสมมาแล้ว
ชมชมจนเนื้อขาวคุณๆเลย
เรียก
ประเดี๋ยวคนนี้
เนี่ยเขาหลอกเล่นบ่
สามหั่ง
ใส่ลงไป ผสมบังหน้าตัวเข้าไป
เอ้า อ้วนเอียงทั้งหุ่น
วันนี้ก็
มา ว่าหมอกลงกลางเว้น
กันกันผมนั่ง
บอกตัวเป็นบ่ผมจะพูดว่า
ฮะ
ตัดออกมาเมื่อแรกเลยแล้ว
อยู่อยู่ใส่
ว่าบ่ได้จี้หนังไว้นี่ต้องจะดูสิ
ผมละกี้มันผู้เขียน
พริกแต่แม่
ไฟใหม่ยังคือควนอยู่ว่าแต่วันใหม่หมอก ไม่ใช่ใหม่นะ
คือว่าเนาะป้าดมันมางามบ่ได้เลย หกตันสาม
มันคู่สานะมันคู่สาเนาะ หาต่อยจุก้ารถไถหน่อยมาไถ
หัวเบิ่งเงา
สูบน้ำใส่ย่างดีผู้เด้
เบิ่งแต่ละเงาเนี่ยหัวเนี่ยบ่ธรรมดาเลย
สูบน้ำใส่เลี้ยงผู้แล้วสูบน้ำใส่
โอ้ของพ่องามอยู่
คือจังหน่อยได้ไหม
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อผู้บ่กินดิบ
ก้อยปลา อืม นี่
ว่าว่าใครอยู่ดังคอยแล้วไปตีแม่พวกใหม่เนี่ย
จืด มาเทเหล้าใส่เด้อ
เขาบอกว่าตัวละห้าร้อยร่วมส่งร่วมส่งเราเก้าร้อยผมเรียกคนบอก
โอเคเห็นบ่
วันนี้สอบไปสอบมาอยู่ตีนบ้านเนี่ยโอ้ยปืนยิงกินแล้วบ่วะ
เนี่ย
เออ
มีผู้เดียวละ
ถ้าก็เลยพ่อช่วยไปน้ำอีกบ้านเนี่ย
อู้บ่แดงห้างอยู่แต่ไข่แต่ว่าแดงเออ
บ่เผ็ด
มันเห็น
ใครว่าปั๊บ
ย้อนแล้ว
แบบนี้
ใส่เย็นเอาบ่
อื
พูดอ่ะ
อ
สองห้างข้างใต้กัน
ใส่เข้าไป คนคนคน
ไกลเราไว้เพื่อวัดผู้ท่วง
กินกับเคี่ยตดหมา
มันบ่แม่นบ่เดี๋ยวมันใครไผไผได้ปีนเราบ่ไผได้ปีนเราอยู่
มะเขือเทศบ่นั่นใส่ไป
ต่อเหตุที่
โอ้มีด
อย่าขวบนะหมอย
กินปีนี้ตายปีหน้า
โอ้ไปแย่กับแม่ประคำมื้อนึงกว่า
<laughs>
จวน
ไปมันก็มันก็ไป
ไปแย่ยังไป
ทุกนี่ก็มาทุกนี่ก็มา
ใส่กลางเลย
ใส่กลางเลย
มันสีนี้แม่งต้องดีแดงสิตัวเนาะข้านเนาะ
งามงามงาม
อืม
สวยๆก้อยปลานิลใส่มดแดง
ก้อยหมุนก้อนดินหมุนรถ ว่ากินข้าวปลาบ่
ก้อยแบบซอยห่างนี่นี่
ซอยห่างเลย
ไม่รู้ว่าซอยจุ
จะบอกได้ว่ากินเขายิ้มแล้วหนาว คือ
หนาวเนาะ
โอ้สีสันสุดยอดเลย อืม
เฮ็ดเกษตรมันได้เป็นใช้ตัวดินมันว่า
ผักที่มึง
พอบ่ไหลจังได้ดึงรอดมันแห้งเลย
อืม
วันนี้เลย
น้ำ
โอเค
แบบนี้
ดักมัน
ต้องออกสมๆเล็กน้อย
กับต้ม ต้ม
ใส่เปิดว่าวไง
นี่บ่
บ่สิใส่ต้มเอาใส่ต้ม
เออ
เออเราใส่ ดีละเออ ต้มที่ลงมาแล้ว จังไรเนาะ
ครับก้อยปลา
สวยบ่ต้องใส่ดอก
ต้มมัน
มามามา มาหากินแล้วไปตึกปลา
หาข้าวกินแรงดิ ไปส้มหัวหมูด้วยมื้อแลง ส้มหัวหมูด้วยมื้อแลง อืม
ยากอยู่ปากคอใหญ่น้ำมันลึก
ที่หนังก็มีเลย
บ่อยู่แหน่
มกเปียกจังวะ
โลสองขีดโล
มกเขียดโม่ อืม
โลร้อยเท่าได้บ่อยู่
อันนี้แหวนไต่มาเลยเอามาน้ำสองมกกินแล้ว
โอ้โลละ
บ้านเฮาโลสองร้อยบ่
พูดแล้ว
เสียบเลย
สองร้อยร้อยแปดสิบ
นั่นละ
คือพุ่นนี่
เออ
อาลังเสีย
เขียดโม่ล้วน
เนี่ยเขาเจ้ามีเนี่ยไปแง่วนะ โอ้ยบักแง่ที่
เออพี่น้องของแท้
คลิป
ๆสองสามศูนย์
มาพี่น้องได้เวลาแล้วโอ้ยเบิ่ง
ใจกัน
บรรยากาศ ก้อยปลาต้มปลา
อิ่มสมกินข้าวปลาได้ไหม
เออกินปลาแซ่บ
อืมจวดๆเลย อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
จับไข่จับสวย ปลาไป
กินเบิดแล้วผมไม่ได้ครับเนี่ย
ปวดเลยวะ
อืมเนาะ สดเอาสดเอา
สวยสวยปะ
แค่ประมาณมากินลาบปลา ใช่บอกใกล้บ่สักละ
พี่น้องเที่ยวต้นหมาลูดเอาเลย กินกับลาบปลา
ใบนึงใบไหลดำๆเพิ่นใส่ปลาไหล แซ่บเพิ่นเนี่ย
ก็พักไหมมีเนาะ
อืม
กระใบ
เดี๋ยวสิลองกินมึงดิ
ใบอ่อนอ่ะ
นี่พี่น้องเคยกินบ่เคี่ยต้นหมาครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง โอ้โหถือกินกับพอแห้งเลย
แต่ว่ากินกับก้อยปลานี่เขากันไอเดียมที่มือวะ มันขนาดนี้
น้องตัว
อืม
คือต้นมาแล้วเนี่ย
ลองเลย
คือคนตัวได้
อาดขนาดถือกิน
เรียนเขาเลยเนาะ
อือ
ครับผม
ลองปองไป เบิ่ง ลองเบิ่ง
โอ้มือนี่บักยันไปเลยบักยัน
บ่มา
นี่บักยันก่อน
บ่มา
บักยันนี่เนาะ
อืม
ครับ
ไปเหรอ
เราไปเนี่ยเรามาบ่ได้ ถ้าไปยกปูนน่ะไม่เสียบมือเรา
อื้อฮือ
เอ้า
นี่เงียบหาเข็ม
นี่มัน
ให้งากแล้วมัน
โอ้
เคยพาไปโรงพยาบาลเขาบ่ไปแล้ว
นี่จะเรียนไปจังได
อืม
ทำไมเสียบมือเจ้าของ
หมูอยู่เดี๋ยว บ่รู้
บ่ยินเสียงโทรศัพท์
พักขันกล้วยเด้อ
อิหยัง ใบอิหยัง
รถใบท่อนใบแท่นใบยังกินได้บนน่ะ
ผู้เราที่มากินได้เบิดนี่ครับ
ยังมันดี
รสชาติมันนี้บ่รู้พี่น้องบ่ถึงกับแซ่บหรอกแต่มันกินได้ อะ เนยก็ได้ลองแล้ว อือ
วันตอนใบอันกกแก่เนาะ วันใบคูณ
จวดจวดสดต้มมันร้อน
ฮะ
เกี่ยวต้นไม้มันเกี่ยวเบาหวานเกี่ยวความดันโรคเก้า
มา
นั่น คันซิดบ่แก้บ่ได้ ลูกสิ
ยาเยอะทำไมบ่ได้กินดอกบ่ได้ขายดอกบัดนี้
อืม ครับ
กินเสียต้นไม้แล้วรถ
อ๋อมันทุเลาเลยก็ไปว่าหายจัดปัดเลย
พี่ อืมผักกระเทียมก็บ่มากินนี่ อืม
อืม นี่แก
อืม
เอาเนื้อทุกอยู่บ่
นี่ล่ะไม่
เอาเอาทุกสุกอืม
อืม ผักกระเทียมเทพใหญ่ๆ
น่าจะใส่บุพันในในคือบักขาม เอ้าคนสองมันหนอกมา
เพราะว่ามันสิสองสี่อย่างก่อนมือเดียวเลย
ยี่สิบเก้าออกมา วันที่ยี่สิบเก้า มันตก
อืม
หลายมันคือ
แซ่บๆพี่น้องกินข้าวก่อนเด้อ
เอ้า
อืม
พี่น้องร้อยเอ็ดอีสาน
เอ้ ยพี่น้อง
ยำหนังอะไรใครอยู่เลย ถ้ายังนุ่มยังแน่นกินล้วนกินได้กินหนัง
อืม
ควายมันจะต้มนั่นแหละ ต้มยังกับหนังเลยหนึ่งไว้ หนังหูหางข้างดังโอ้ดังมัน
แล้วก็
หูมัน
แล้วขายเป็นสุดจ้ะ
ก็หัวหัวลิ้นหู กับสิ้นสัน ท้ายเนี่ย เจ้า ยังไงพร้อมเพียดเพียพร้อม
เอาล่ะพี่น้อง จวดๆกับบรรยากาศ